สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่ป้าน้าอาที่ฮักแพง สู้ขู่สู้คนสู้มองสู้บอล สำบายดียามแรงๆพี่น้อง อาที่โตพี่น้องเอ๋ยอีกบ่ดนเด้นี่เนาะ อีกบ่ดนเขาเฮาก็สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ๋ย ปาทิโต เหลืองเลยมื้อเช้าเนี่ยเฮาเป่งน้ำพี่น้องเนาะ เป่งน้ำ
หน่อยมาลัดหน่อย
ให้หน้าหาให้ละกะ ให้กะเป่งฝายหนึ่งพี่น้องฝายกลาง เถ่าแม่ลงมาสวนมื้อนี้
ลงมาหดหมักทั่ว
คิดเบ็ด สำบายดีท่าแม
แล้วก็คิดเบ็ดไข่มดแด่ง สบายดีพี่น้อง ไข่มดแดงแล้วก็เปื่อยแล้วก็
เล็กตัวป่ะ
<laughs> หน่อย
<laughs>
ไข่มดแดงเปื่อย มันมาแล่นต่ำมันก็เหนื่อยไปเบิดแล้ว
โอ้ยป่าพี่น้องเอ้ย
มาว่านะมันกิน
สองสี่หกตัวปลาเค็งห้าปลาขาวน้อยตัวเดียว
โอ้โหเนาะ มาอยู่มันแหกบอกินแล้วเนาะห้องมาต่ำมันก็ เหนื่อยไปแล้ว
อ่าหมักแตงลายหน่วยแท้เดียวเบิดเลย
มันยังหมากยังหมากน้อยื
อ ม
ล่างสก็หยำก็ เมื่อรัดนู้นน้อย
อันนี้ดอกแค่พี่น้องโอ้ยฝนเอามากินกับปนแต่ว่าบ่มีแนวปนกินกับเลย
ยังคนละมือนั้น
<laughs> เนาะ เสียมากินกับปนแต่ว่าบ่มีปนกินกับพี่น้อง <laughs> ปลาก็บ่ได้ใส่เบ็ดเบิดแล้วใส่แต่มือก่อนก็บอกกะลี บ่มีปลากินแล้ว นี่ละพี่น้องนี่สุกกับบ่หลายปานใด
มีไข่มดแดงก็จะได้อยู่
หาให้แล้วก็สามฝ่าย ที่ว่าก้าเฮาเอามาแต่น้ำมง
กำลังสุก
เดี๋ยวฟันพันเทิงนี่สิเป็น ยังเขียวแห้งพี่น้องเพราะว่าก้าอัน เฮาตกน้ำหลัง
ตั้งหน้าประหงแห้งกระเต๊ก
อืม
แห้งกระเคี้ยวสับ
เขียวแห้งอีหลีหั่นนะ
นะกินน้ำกันบ่เบิดเด้
ฮะ
แม่กินบ่เบิด
โอ้ยหมักแตงมือเดียวก็พาปันกันพี่น้องเอ้ย ไปยามมึงโต้งแม่
เขา ไม่ใช่ส่ง
คุณเฮาเป่งผาย
อืม
อืมกรอบดีขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม ข้าวประจำจังข้าวเมื่อ
อืม
กินข้าว
อืมคักคัก
ตอบคักเนาะ
อืม เฮายามแล้วตอนเฮาอันสิลงนะเฮาซ่องมึง
ได้อยู่มีอยู่
มีป่าน่ะ
ไป
แล้วเฮามัดไว้พี่น้องเพราะว่า เฮาบ่ได้ถือแนวใส่มา <laughs> คันบ่มัดไว้น่ะเคยมีแล้วเฮายามตรงนะน้องเนี่ย
ทุกอย่างจะก็บอกลงมาเน็บไว้นั่นนี่
บัดยามเฮาสิเอาแล้ว บ่เห็นป่าน่ะ จะลักไปทางใด
ไป
ปะ
ฮะ ลืมทงก่อน
หึ
ป่าเบิ่งแม่เห็นปลาขอดนะ จะมาเบิ่งน้ำค้านไปเบิดบ่
อืม
อืม เนี่ยไปเบิ่งนุ่งเสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแม่เห็นปลาก่อนเมื่อวานเนี่ย
ไปไหน ไปทางไหน
พุ่นทางหน้ามั้ง เขาลงมาว่าสิยามเอาพี่น้องเอ้ยเออว่าสิอัน งุ้มเอาน้ำหมองน้ำคอนนะ บ่เห็นจักตัว
ฝนตกเด้
อืมไปเมิด
มันบืนไป
ฝนตกหน่อยพี่น้องไปทางกระเซ้าเมื่อกี้นี่ พอหยิๆเนี่ยบ่แห้งดอก แต่ว่าเขาเป่งแต่เช้าพูดนั่นเนี่ย
นี่นะ
อืม
มันถืออยู่ในนี่
เรียกผมเลยเขามัดจุกไว้ เขายันเพิ่นไป
ไม่อยากมั้ง
อืม คุณเจ้าสิจับจับกล้องให้บ่
นะแม่จับกล้อง
ปาโตใช่แม่เท่าแม่จับกล้องนะพี่น้องเอ้ย
ขยันปิง
<laughs>
ขยันปิงนะก่อนนะ ได้หยุ่มๆอยู่เนาะ
อืม
บัดยามาดวัน
เท่าแม่ย่านปิงพี่น้องเอ้ย ให้เท่าแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย จัก
ไป
ย่านปิงว่าซั่นมาวอกับบ่ท้อ พี่น้อง
กันนั่นกันจับนี่จุ๊บเจ้าที่เห็นอยู่ดอกเคยให้
เห็นเฮาอยู่บ่
เห็นเห็นเห็นแม่เห็นอยู่
หมาวอกับบ่ท้อว่าซั่นย่านหลาย เอามัดไว้แล้วเนี่ย เพราะว่าเคยนะเคยยามยามแล้วมีป่าอะไรไปแล้ววันเฮามายามล้ำเลยมันบ่ถือ
อืม
นี่ยังยังอู้ยังลงอยู่ดินี่เนาะ
อ๋อ ยังลงแล้วแมลงเจ้าก็ลงมาจอบอีกเด้อ
เลี้ยงลงมาซองมาอีกแล้วเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย
เอามาใส่อีกพดนะ ไม่เคยปกว่าหอดพูได้ ไปดึงเอาแถวน่ะ
นี่ดิ มีอยู่พี่น้องมีอยู่
อืมอืมเด้เดี๋ยวหลายเติบเนาะ
นี่ดิ มีทั้ง
ตรงใหญ่เด้มันบ่ได้บืนบ่
ปลาคอน้อยมีทั้งกระปู
บ่ตรงใหญ่จะบ่ได้เบิ่งบ่
เห็นเฮาอยู่บ่นี่
เห็นเห็นเห็นอยู่เนี่ย
คืองุ้มลงแท้กล่อง กล่องคืองุ้มลงแท้
เห็นอยู่ ยังบ่เห็นน่ะเออเออเออเห็นละเห็นคักละ
ตรงไงบ่มี น้ำบ่นะน้ำบ่ล้นก็น้ำล้นอาจจะมีอยู่เยอะ เบิ่ง
อืม
นี่พี่น้องนี่มีอยู่บ่หลายปานใด
อืมอืมเห็นอยู่
ขอน้อยปลาซิวน้อยเน่าไปเลยปะจัก
อืม
นี่แต่ลูกมันได้ปลาซิวกันเลยโอ้ยตัวน้อยจะได้ไหมเอ้ย จะสิเอาอยู่
น้อยแล้วก็ปล่อยมันติ เอาแต่ปลาเค็งนะ
แต่จุ่มปลาคอน้อยเนาะ
อืม
ตอกมัดไปเรื่อยง่ายวะ
น้อยก็ต้องเอาไว้
เอานี่นะมัดบรุษดอก
ตอกก็บ่ถือลงมาไว้ในมัดหนึ่ง จัดก็ไปเอาอันนะเชือกอันนะ เชือกงัวเด้
คันมามัดไว้นะเมื่อไปแล้วป่าน
อืม
ขึ้นคือเบิดเลย ขึ้นคือ
ขึ้นแล้วมันน้ำเบิดล่ะ มันมันมันบ่ชันเด้คันพายนี่
อืมคันพายเฮาเนิน
พายแปม
พายต่ำพี่น้องเอ้ย
ใครเฮ็ดสูงหลายผัด หาผัดจากดำขาวเบิด
เดี๋ยวดูกล่องเห็นเฮาอยู่บ่บ่แม่นบ่แม่นอัน
เห็นอยู่ เออเออเออ
บ่เห็นแต่ขี้ดินมาจัก นี่นะเอาอันนี้แทนมาพี่น้องเอ้ย
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วตะกี้น่ะบ่เห็นจะเว้าแล้วจังได้เบิ่ง
กล่องคือดอยแท้วะ นี่เอาอันนี้โปกไว้พี่น้อง
<laughs> อือ
เนาะ
ปลุกละลายแน่
ป่ามัน จะลองลงมาพอดีโลด
อืม
นี่นะ
มันบ่มีผดมีหยังมันก็บ่อยากลงนะเฮ้ยป่า
นี่แหละ ปลากับปลาสลัดแท้ๆได้พี่น้องเอ้ย
ค่อยใส่ปีนะโอ้ยนะหันจะแม่นม่วน
สิได้กินบ่นี่มันของง่ายเด้อ เบิ่ง
สาวสามสิบมายามป่าอันปลาดุกนะ มันแต่แม่มันได้
เอามาพี่น้องมาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งป่าเฮา นี่แต่ปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ยนี่นะ โอ้ยคือว่าหลายตัวอยู่ตอนนะ
เอามายุบยุบก็บ่ได้ได้นะหันก็ดิ
นี่แต่กระปูพี่น้องเอ้ย
อืมปล่อยซะปากปากเก็บเอาแต่อันขาวปลาข้อน้อยนะอะ
เอาแต่ปลาคอเนาะ
เอามา
เอาปลาคอน้อยป่ะ
เอาปลาซิวนะปล่อยซะให้มันใหญ่
อืม
ลงน้องเขาเบิด
คอน้อยเอามามกเนาะ
อืมมามก
อ๋อเต้นเก่งแท้ระวังเต้นเด้อ
ปลาบ้านเอามาให้นะกะ
เออ
มาตื้มกัน
ยางตัวโน่ก็มาให้บ่
อืม
โอ้ยพอดีมกคะแนนนี่ซะ
อืมตัวน้อยเอามาให้
คันโบร้ายนะปล่อย
ก็ปลาให้ได้ดอกแล้วก็ว่าให้โตเมื่อปนแล้วว่ะ
คันหน่อยนี่นะมกเลยแล้วเนี่ย ว้ายพอดีมกใส่กันคะแนนนะ
เขาบ่ปนดอกว่าซ้ำนี่เลยเขาจะมกกินนะ
อ่า ปูเด้เอาบ่ปู
จึงได้ก็เอาให้ปู แม่ลอยผู้มัก
โอ้ยปลาซิวเนาะอีเทพี่น้องเอ้ยสิปล่อยลงน้องใช่แล้วเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
อ่ะปล่อยทั้งน้ำกันทั้งปูนี่แหละ
อืมทั้งปูทั้งนา
เพิ่นใหญ่ยามแรงเขาจักสอนเอาพี่น้องเอ้ยเอาน้องเขา อ้าวลงไป นี่ คือว่าดิ้นแบลบแบลบคือว่ากระเดี่ยวปลาเค็งเลยมันคอน้อย
น้อย ขี้ดื้อกำลังขี้ดื้อ ฮะ ไป
สิเมื่อทางนั้นป่ะ
ไปทางไหนค่ะ
ไปแล้วเมื่อไป
เบิดบ่ได้บ่ได้เป้งบ่ได้หัน
ยังทำบ่ได้เป่ง
เออไป
เป่งเทือละพายก่อน
เอาก็ก็ก็
นั่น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 สิไปปะ
ไปแล้วได้ มันเคืองเนาะ
ว้าย
<laughs> เคยแต่ได้นาข่อย
นี่แหละพี่น้องเนี่ย หนึ่งฝายเทิงแล้วก็ฝายนี่ฝายที่สองที่ว่าเขาเฮากำลังสิได้เกี่ยว แล้วก็ให้นาหาให้ แล้วก็นี่แหละฝายที่สามนะ สามฝายก็ให้นาหาให้ ได้ดำก่อน โอ้โอ้โอ้สี่สี่สี่
ลุงใหญ่นะ
อยากล่ม
ดึกแหกับเมีย
ฮะ
ลูกเกด มาแล้วเพิ่นช้อนให้ยาพังให้อาพัง
อืม
ไปตึกแล้วก็ได้แล้วปากคอใหญ่นะพัวเด้อเด้อแม่เกดเด้อแม่เกดแล้วอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวคือพื้นคือนิทานได้ฟังเพิ่นว่า
อืม
เด้อแม่เกดเด้อแม่เกด
เพิ่นโยนขึ้นให้เมียเพิ่น
เออโยนขึ้นให้เมีย เมียผัด คุบปึ๊บกูได้กินแรงแหละ <laughs>
เออผัวโยนมาให้แล้วเพิ่นคุบเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วบ่
เออ คุบคุบแล้วปุ๊ดไปซะละลงน้ำซะละแล้ว อย่าว่าเด้อแม่เอ้ยว่าท่านได้ลูกไปสั่งลูก
ปลา ปลาพันเขาของ
ป่าท่านเขาของอย่าพาว่าว่าได้กินแรงเด้อเหลือแม่แล้วว้า
<laughs>
เป็นสอนมา ลุงไง
อ้ายทางแม่กับพี่นางเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอีป้าที่ว่าอยู่เพิ่นคูนนั่นแหละ
ได้กินแรงเลยแล้ววะ
ได้กินแรงละเพิ่นว่า
บ่ว่าปุ๊ดไปซะละ แล้ว
นี่ทางนี้ยังเขียวอยู่พี่น้องนี่ให้นี่
บ่ได้ซับปะข้อเด้แล้ววะ
อ่ะสีสันก็สิแตกต่างกัน
ทำกัน
อันนี้สีเหลืองกว่าอันนี้สียังเขียว เพราะว่าตะกร้าคนละตาพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ที่กระเรื่องแล้วนะ
ไป อืมจังอาทิตย์หนึ่งเฮาเฮาว่าบ่ทันอยากเปล่งน้ำว่าคัน คันแบบว่าคันพ้นบ่มาคันพ้นปลาแล้วก็ สีไว้เลยนะ สิให้มันแห้งเองเลยคันพ้นมาเฮาจังเปล่ง มันยังเขียวอยู่ก็เลยบ่ทันเปล่งพี่น้อง เขาก็ยังตัวยังซี่ก็มีเด้นี่เนาะ
อืมจะสิจะ
นี่ตัวซี่ก็มีนี่
ข้าวอันนี้บ่ถากันเนาะ
ตัวว่าเออบ่ถากันได้เนี่ยนะ
บ่ถากันคือกันกับข้าว
ตัวก้มก็ก้ม ตัว
ข้าวมุมนะค่ะ
ข้อเมาแล้วก็มี หลายแนวหลายแบบ ฝนตกงี้ๆผู้ใดเกี่ยวเข่าก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่นว่าจะลงมาใส่เบ็ดกบนี่สิได้ น้ำกำลังขอน
ได้อยู่บ่
ได้
ผู้ใดเกี่ยวเข่าก็ถือฝนห้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ในพายหาน้ำแม่ไปนี่
กบนะ
กบนะต้นจิ้มจิ้มจิ้มนี่ตัวใหญ่
ตวบเนาะบ่ อืม
มึงอยู่นี่แล้วอ่ะ
อืมเดี๋ยวหลังวันศิลก่อนจังสิใส่
จะบ่อยากหรอก
เท่าแม่เขาบ่มักกินกบพี่น้องเอ้ย ปนเฮิงๆอยากกินก็คักอยู่เด้
ถ้าป่นก็กินเท่าเดียว
อืมแต่ล้ำกินบ่กินอีก
น้ำเราบ่อยากนี่คือ
<laughs>
คือปิ้งคือการกินเท่าเดียว
เฒ่ามาเลยบ่อยาก
นางคือการบ่อยากล้ำ
กินอาหารซ้ำ บ่ค่อยกินลำบ่
ถ้าแกงไม่ก็กินเท่าเดียวยืนแล้วก็ ลงมาเบิ่งเธอก่อน
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม
ไปได้ฮื้อเบิดบ่มัน
บ่บ่หมดเพิ่นก็ได้เข้าไปมัดซอยเพิ่นหน่อยหนึง
อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่พลาด
สบายดี
คลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี